ไม่โสดแล้ว ปั้นจั่นเปิดตัวคบนางแบบสาวชาวญี่ปุ่น โลกกลายเป็นสีชมพูไปซะแล้วสำหรับดาราหนุ่มมาดกวน ปั้นจั่นหลังเปิดตัวความรักครั้งใหม่กลางเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยการขึ้นสเตตัสว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับนางแบบสาวชาวญี่ปุ่น ชื่อ Mishima Risa เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในขณะที่เฟซบุ๊กของฝ่ายหญิงก็ได้ขึ้นสถานะกำลังคบหากับดาราหนุ่มปั้นจั่นเช่นเดียวกันสำหรับ Mishima Risa แฟนสาวชาวญี่ปุ่นของหนุ่มปั้นจั่นคนนี้เคยมีผลงานถ่ายแบบมาอย่างมากมายอีกด้วย แถมก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของหนุ่มปั้นจั่นยังได้โพสต์ภาพเท้าคนสองข้างพร้อมข้อความว่าใครเป็นแบบนี้ชวนให้แฟนๆสงสัยและเข้ามาถามกันยกใหญ่ เนื่องจากเท้าอีกข้างนั้นมีการทาเล็บคล้ายกับเป็นเท้าของผู้หญิง จนคนสงสัยว่าเป็นเท้าของใครกันแน่ ส่วนจะใช่นางแบบสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้หรือเปล่า คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวอีกทีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ